ສະບາຍດີ ສະບາຍດີກັນໝົດທຸກຄົນເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງແຝດບອມยูເດີ. ເຊິ່ງມື້ນີ້น้องบอมກັບແມ່ຊິພາກັນໄປເລາະຊື້ດິນຈີ່ເນາະ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນດິນຈີ່ ດິນມອກ ດິນບລັອກ ເຮົາລະເອີ້ນມອກ ອີແມ່ລະເອີ້ນບລັອກ <laughs> ຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ເອີ້ນເຂົ້າພາສາກັນເລີຍ. ເຊິ່ງน้องบอมຫັ້ນຈະໄປທຳໜ້າທີ່ແທນພໍ່ເນາະ ພໍ່ຫັ້ນເພິ່ນຍັງຢູ່ວຽງຢູ່ ຍັງຂາກໍຍັງບໍ່ທັນເຊົາເຈັບ ກໍເລີຍທຳໜ້າທີ່ແທນພໍ່ ຈະພາອາສາສະໝັກພາແມ່ໄປເລາະຊື້ດິນຈີ່ເນາະ.
ດິນບລັອກ.
ເອີ ດິນບລັອກ <laughs> ອັນກໍຄືດິນບລັອກຂອງເຮືອນເຮົານີ້ນະ ທີ່ເຮົາກໍ່ເຮືອນນີ້ກໍໝົດແລ້ວເນາະ ໝົດໄປຫຼາຍເຕີບ.
ໝົດ 1,000 ລະ.
ໝົດ 1,000 ແລ້ວເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ມັນກະບໍ່ມີແນວຊິສະ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ມີແນວຊິກໍ່ເນາະ. ນີ້ກໍຄືເຮືອນຂອງເຮົາເນາະ ນີ້ປະມານນີ້ເນາະ ນີ້ໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ແຕ່ມັນໝົດແລ້ວກ່ອນ ກໍເລີຍຊິພາແມ່ໄປເລາະຊອກ ເລາະຊອກ ເລາະຊື້ດິນບລັອກ.
ກໍບໍ່ທັນແລ້ວ ດິນບລັອກໝົດແລ້ວ ແມ່ວ່າຊິກໍ່ໃຫ້ມັນຈຳຢູ່ພຸ້ນ.
ມັນກໍບໍ່ຈຳເນາະ.
ມັນຍັງບົງກົບຄ່ະເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ຢູ່ໃນກະຊິກໍ່ ຍັງຊິກໍ່ຫ້ອງອີກເນາະ ຍັງຊິກໍ່ຫ້ອງອີກ. ໂອ້ຍ ຢ່າດູເຄື່ອງທີ່ເຮືອນເຮົານະຄະ ລົກມາກ. <laughs> ຢູ່ໃນກະຊິກໍ່ຫ້ອງອີກເນາະ ຈະຍັງຝາກັບຍັງຫ້ອງນອນເນາະ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ. ກະຊິໄປສັ່ງດິນບລັອກນຳແມ່ ຊິພາແມ່ໄປສັ່ງ ຊິໄປສັ່ງດິນບລັອກນຳແມ່ ກໍຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ. ໄປຊອກຊື້ ແລ້ວກໍໄປຊອກຊື້ກ່ອນຈັ່ງສັ່ງ ກໍເວົ້າໃຫ້ມັນຖືກ. ນີ້ ດິນບລັອກຂອງເຮົາເອົາມາ 1,000 ເຮົາປະໄວ້ນີ້ກໍໝົດແລ້ວເນາະ. ດຽວຊິຣີວິວ. ໂຫ ໂຕໄກ່ນີ້ເຂົ້າສວນອີແມ່ ເບິ່ງແມ່ ວ້າ ເປັນປຸ່ມເລີຍ. ບໍ່ຮູ້ເດ້. ບໍ່ຄຽດຕິ? ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ. ທຸກຄົນ ຈະໃຫ້ທຸກຄົນດູນະຄະ ແບບ ເອົາ ອີແມ່ມັດເສຍລະຕິເນາະ. ອັນມັນຫັກນີ້ ຍ້ອນຟ້າລົມພັດແຮງລະ ຮົ້ວແມ່ຫັກເນາະ. <laughs> ຄິດເບິ່ງ ລົມພັດກໍຍັງຮົ້ວຫັກ ຊິຊ້ຳເດີ ລົມມັນແຮງຫັ້ນນະ. <laughs> ນີ້ຄືແມ່ປູກອັນໝາກຖົ່ວ ແລ້ວກະໝາກແຕງ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນເປັນຕາກິນເນາະ ໝາກຖົ່ວກັບໝາກແຕງນີ້ເນາະ ກຳລັງເປັນດອກໝາກແຕງ. ໝາກຖົ່ວອັນອີກ 2 ເດືອນ ອີກເດືອນໜຶ່ງກໍເປັນກິນລະ. ຄືເຮົາປູກຫອມບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ຄັນປູກຫອມນີ້ ປູກຫອມມັນຈະຂຶ້ນແບບນີ້ ຂຶ້ນເພາະວ່າໂຕໄກ່ຫັ້ນກິນ. ໄກ່ບ້ານນ້ອງແຝດນີ້ມັກຫອມຂະໜາດ ສັບກິນແທ້ໆນີ້ເດ້.
ເວລາຕົ້ມຫັ້ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫອມ.
ເວລາຕົ້ມໄກ່ຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫອມ ແຊບຂະໜາດໃດ ອັນໄກ່ໂຕກິນ. ໄປ ໂອເຄ ດຽວເຮົາກໍຊິເອົາລົດອອກໄປເລາະຊອກຊື້ດິນບລັອກກ່ອນເນາະ. ຄືແບບທ້ອງຟ້າກຳລັງຊິຝົນອີກເນາະ.
แม่ครับ ว่าทุกคนมาแป๊บเดียวนึงเนาะ ฝนตกเนาะ แต่ดีแต่บ่ตกต่อหน้า เอ้ย ดีแต่บ่ตกหน้าทาง <laughs> ตกต่อหน้าว่าซั่น อ๋อ ตกแฮงขนาดพุ้นน่ะ โอ้ ทางหน้าพุ้นก็มีฝนอีกเนาะ อยู่เทิงภูขาวเจื้อเลยเนาะ มึงแม่ ติโต สิฮอดอยู่บ่ บ่อนไปเลาะซื้อนี่เนาะ ติโต แถวบ้านเฮาบ่ตกเลยล่ะ มาฮอดแถวนี้แล้วว่าตกแฮงแท้แฮงว่ะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำสาดก่อนนะว่าน้ำสาดขึ้นบ่ บ่ขึ้นปานเด้อ เนาะ
แม่
คือมาแวะให้แม่ซื้อคันฮ่มก่อนเนาะ เพราะว่าฝนคันเฮาไปนี่จะบ่รอดเนาะ เพราะว่าอยู่บ่อนนี้นะทุกคน ฝนตกจะว่าขาวเจื้อเลยเนาะ ป้า เบิ่งท้องฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว ฝนตกได้สามมื้อนี่แล้วเนาะ ฝนนี่ก็ยังพันเซา ป้า ฝนแฮงแท้แฮงว่าทุกคนเอ้ย ป้า มาบึดเดียวนึงเนาะ คิด ป้า ตอนนี้ฝนโคตรแฮงเลยเนาะ ได้มาพักผ่อน นี่คือแบบเฮาพากันมานั่งเซาอยู่ตูบเฮือนเพิ่นเนาะ ลักเซาอยู่ จักแม่นเฮือนไผบ่ฮู้เนาะ เห็นอยู่แคมทางตูบว่างก็เลยพัก เบิ่งตอนนี้มึงแม่ ฝนนะ ป้า ฝน อันตราย แม่ว่าอยู่บ้านเฮาบ่ฝนเนาะ น้องบอมก็ว่าบ่ฝน เพราะว่ามัน โอ้ย น้ำอันนี้เข้าตา เพราะว่าฝนขาวๆ อยู่เคิ่งภู อยู่เคิ่งภูบ่อนใดมันจะฝนบ่อนนั้น ห่วย หลังคาก็รั่วบัดนี้ ค่อยลงแล้วบัดนี้นะ อ้าว มาบ้านคาดมาอีกละ <laughs> ลมโคตร ฝนโคตรแฮงเลยเว้ยทุกคน เบิ่งน้ำอยู่อันนั้นไหม เบิ่งน้ำอันนี้ไหม แป๊บเดียวหนึ่ง เปียกยับหนึ่ง ดีแต่เฮาซื้อเนาะ คันฮ่มนี่ซื้อเท่าใดแม่ 40,000 40,000 ถืก 100 ปลาย 100 ปลายบาท 100 ปลาย ปลายบ่ฮู้ว่าปลายเท่าใดเนาะ ฮู้แต่ว่า 100 ปลายบาท <laughs> แพงขนาดใด คันฮ่มนี่นับมื้อนับน้อยลงน้อยลง บ่ฮู้ว่าโตเฮาใหญ่ขึ้นหรือคันฮ่มน้อยลงบ่ฮู้เนาะ <laughs> ดีแต่ซื้อปุ๊บแล้วก็ได้พอดีกั้งเนาะ คันฮ่มนี่ก็ได้ สิฮอดอยู่บ่บัดนี้ ป้า เม็ดฝนเม็ดบักเยอะท่อช้างนี่แหละ เดี๋ยวเฮาก็สิพักเซาอยู่นี่ให้ฝนตกเซาแล้วเฮาจั่งค่อยไปสั่งต่อเนาะ ไปเลาะซอกสั่ง ไปเลาะซอกซื้อ บ่แม่นสั่ง ลงความ <laughs> ช่วงนี้น้องบอมเว้าผิดผิด คันอันถ้าฟังบ่เข้าใจก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ เพราะว่าจักเป็นหยังเว้า เป็นนำน้องบอมเว้าไวบ่ มันจึงมักเว้าบ่ถูก เว้าผิดหั้นนะ สิลองพยายามเว้าช้าๆ ลองเบิ่งเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด สิพยายามเด้อทุกคน นี่ อุ๊ย ก็คืออยู่เด้เนาะ เว้าช้านี่เนาะ <laughs> ไป บัดนี้ออกเดินทางต่อ ฝนก็ตกเซาสักพักหนึ่งแล้ว ก็พันเซาดอกเนาะ ตอนนี้ก็ยังยิบๆ อยู่ แห้งแห้งว่ะ คันโต้งน้ำนี่ได้เป็น3-4ทุคุคนนี้ ก็อันที่คุใหญ่ได้บ่แม่นคุน้อยๆเด้ไปเดี๋ยวเฮาสิออกไปก่อนเนาะก่อนสิมาฮอดเนาะ นี่ มาเห็นอยู่บ่อนนี้เนาะทุกคนนี่
บอกหลาน
แป้ง
นี่
ราคาขึ้นกว่านี้ ราคา1,800
นี่คือบ่อนดินมอกนี่คือบ่อนดินมอกแล้วอยู่เทิงคุณบ่อนเสาเนาะอยู่บ่อนเทิงอยู่บ่อนเทิงนี่
บอกเขายุติกัน
อยู่บ่อนเสา
บอกเขายุติกันคือลงให้
<laughs>
เอาเขาก็ตีกันอยู่คุณน่ะเฮาอยู่พี่น่ะ
เอาตีกันอยู่พี่จึงเดือดร้อนฮอดลาวฮอพี่นา
บ่เลือด เฮาก็อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ทางเฮ็ดดินบล็อกดินจี้อยู่นี่เขาตีกันอยู่ประเทศเขาหั่น
ตีกัน
มันสิฮ้อนนั่นเลย
อันนั้นเป็นลมเรื่องการเมืองเนาะนี่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาสิสั่งไปจักลอยเนาะแล้วก็สิให้เพิ่นเอาไปส่งเนาะ
400
เอาที่เลย
อันนี้หาแต่เฮ็ดนี่ว่ะ
เออนี่หันนี่จะเฮ็ดรอย
เอาลูกลงก็นั่นค่ะ
รูดบ่ได้
ต่อราคา
โอ้แม่ก็เอาน้ำหลายๆล่ะ
หลายก็รูดบ่ได้ เก็บแต่จะรูดถ้ารูดบ่ได้อันเด็กก็แพง
อันนี้น่าจะเป็น
ฉันบ่มีเงินอยู่บ่
อัน นั้น
เฮ็ดจังได๋
จะเป็นบ่อนอันจะเป็นดินมอกโตที่เฮา
เอาลูกเคยแล้วแล้ว
เอาลูกเคย
ก่อพื้นเอ้ยบ่แม่น เขาเอิ้นว่าหยังโอ้ยบ่ถนัดเรื่องการนี้เนาะเขาเอิ้นว่าเทคานอันนี้เนาะ
ได้2,500ราคา 2,500
อุ้ยมันยังเปียกๆอยู่หาแต่เฮ็ดนี่เนาะเฮ็ดเมื่อกี้ที่เบิ่งนี่
ดินบล็อกอันนั้น
อู้คักๆเว้ย นี่คือบ้านวังหลวงเนาะเฮามาฮอดบ้านวังหลวงที่ใดจังไดวะฝนตกบักแฮงๆ คันบ่มาฮอดก็คือจะบ่มีบ่อนซื้อ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนเพิ่นเฮ็ดเนาะ แต่อันนี้มันบ่อนผสม
นี่เหมือนผสม
อ๋อสิประมาณนี้เนาะ คือแม่ต่อรองอยู่เนาะต่อรองรุด
ก็ลองตามน้ำกับเพื่อตกเหือ
ความเราเรียน
มันแพงเนาะดินมอกขึ้นทุกคน
เจอที่บอล
เอา
เก่า
เอาเนาะเอาลูกเอาไปให้
มันขึ้นเนาะแต่กี้นี่มันก้อนหนึ่ง 1,000 1,000กับ
แล้วเอาไปเพื่อนเด้
500เพื่อจักสาวเด้อ <laughs> ตะกี้ดินมอกนี่แม่นขึ้นก้อนหนึ่งมัน 1,000 กับ 500เดี๋ยวนี้ขึ้น 1,800 แล้วเนาะแต่ว่าต่อรองต่อรุดเพิ่นกับบ่รุดให้เนาะเฮ็ดจังไดเพิ่นก็บ่รุดให้เนาะจำเป็นได้ซื้อ <laughs> เพราะว่าอยู่ที่เมืองเฮาก็มีแต่อยู่บ่อนนี้บ่อนเดียวแม่นบ่แม่
หลายๆบอล
แม่นบ่
คือกัน
ว่า จักและเลาะมาเลาะมาแล้วเห็นแต่บ่อนนี้ก็เอาบ่อนนี้เลยเนาะ ราคาคือกันเนาะเพราะว่าอยู่บ่อนใดมันก็คือกัน น้ำมันเดี๋ยวนี้ลิตร 20,000ยังบ่ได้ฮอดลิตรแล้วทุกคนเอ้ยเครื่องก็สิขึ้นประมาณนี้แหละเนาะ เฮาก็ มาสั่งซื้อแล้วก็สิให้เพิ่นเอาไปให้แล้วก็ สิ สิกลับบัดนี้ เพราะว่าฝนก็ตกเสาแล้วมา เมื่อกี้นี่ยังฝนยังบ่ตก ฝนยังตกอยู่ แต่ว่าบัดนี้ก็ฝนเสาแล้วนะ สิได้กลับแล้วทุกคน ก็ให้เพิ่น ให้มันแห้ง ให้มันแข็ง แล้วก็ให้เพิ่นเอาไปส่งให้ เดี๋ยวน้องบอมสิขอตัวเมือก่อนเด้อทุกคน สั่งก็สิประมาณนี้เนาะ กะลมเจรจากันต่อรุดต่อรองกันประมาณนี้แหละ เพิ่นบ่ลดให้ก็จำเป็น <laughs> ไปกลับบัดนี้นะ ทุกคน เบิ่งแม่ เฮามาเจอเห็ดอีกเนาะ เบิ่งแม่ ป้า พุ้นนะ พุ้นนะ อ๋อ อยาก น้องบอมสิบอกให้เด้อ พุ้นนะ เบิ่งอยู่นี่ก่อน เบิ่งอยู่นี่ก่อน นี่ พุ้นนะ อยู่ในคันฮ่มก็ได้เนาะ นี่เฮามาจอดอยู่กลางทางแล้วเห็นเนาะ บ่แม่นมาจอดแล้ว อู้ แม่ขวด อันนี้ก็ออกแม่ เบิ่งแม่ เด้ โอ้ มันจะตกแก่ๆ เว้ย อู้ เสียดายเด้ โอ้ ออกหลาย ออกหลายเด้อ นี่นะ ป้า แม่ เบิ่งแม่ ป้า อยู่พี้ก็เบิ่งแม่ แม่นแต่เห็ด นี่ ยังบ่หมดทุกคนนะ น้องบอมสิให้เบิ่งพุ้นนะ ป้า ออกหลายขนาดแม่ ยังบ่หมดอีก ยังบ่หมดอีก โอ้ย โอ้ย นี่นะ โอ้ย ตาย ตาย <laughs> เสียละ พุ้นนะ นี่ก็เห็ดเนาะ แม่ อยู่บ่อนเดิมเมื่อกี้นี่แม่ อีแม่เอาแล้ววะ เมื่อกี้นี่เขาเรียกมาฆ่าเชื้อเนี่ย บ่ ยังอ่อนๆ นะ
เออ วันตีน
นี่ โอ้
ยังเป็นตะกิน
นี่ โอ้ ยังเก็บบ่หมดเนาะ นี่ อยู่ไหนก็ยังเนาะ นี่ ทุกคน เห็นบ่ นี่ เด้ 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 พุ้น อยู่เหนือพุ้นก็มีอีกเนาะ พุ้น พุ้น นี่ นี่ อันขาวๆ ให้แม่นแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องบอมสิขอตัวเก็บก่อนนะทุกคน เดี๋ยวคนสิมาเห็น <laughs> นี่เบิ่งแม่เก็บทุกคน เบิ่งน้องบอมเก็บ คนนะ นะ อยู่ต่อนี่มันออกหมดแล้วเนาะ นี่ ได้บ่แม่ พี่อยู่นำป่าหญ้านี่ว่าสิบ่ออก นี่ เอายัดใส่ก่อน นี่ ป้า เสียดายมื้อวานนี่นะเนาะ คันมาเอามื้อวานนี่โคตรคักเลย เออ เออ โอ้ ไม้ก็หลาย โอ้ มันจะแก่ เสียดายมันแก่ เมื่อวานนี้คันอ่อนๆ นี่ โอ้ แกงโคตรคักเลยนะทุกคนเอ้ย นะ ตัวนี้ก็มีเนาะ นี่ เสื้ออีกแล้วเนาะ นี่ เนาะ ทุกคนมาเบิ่งอยู่บ่นี่นะ พี่ไปพี่มาให้อีกแล้วเนาะ นี่ นะ นะ โอ้ อย่าแก่ละ อย่าเศร้าแม่แม่ ทุกคน อันตรายขนาดเนาะ ไปสั่งดินบล็อกครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น ขึ้นสองอย่าง <laughs> คือหนึ่ง ฝนตกหำหัวตอนไป โอ้ เดือดร้ายขนาด โอ้ สะออนแต่มันอันนั้นน่ะเนาะ มันแก่นะ เห็นไหม คันอ่อนๆ เมื่อวานนี่คือสิอ่อนๆ แบบนี้ โอ้ ซ้ำนี้พอดีกินแกงแซ่บ โอ้ โคตรแซ่บเลยนะ แม่ตกกิตกอันนั้นคือหยังก่อนนี่ เป็นตะแกงอยู่ได้แม่
น้ำลาย
คันฮ่ม คันฮ่มสวย ฝนตกหำหัวได้เฮ็ดได้ โอ้ ผู้ดีคักเนาะ เป็นตาไปอยู่ พัดเป็นแบบนี้ <laughs> นั่นไปซอกเห็ดไม่เอาไหม <laughs> เอาจริงๆนะ มันเป็นแบบฮ้อนเด้นะเนาะ
เป็นตะแกง
ฮ้อนได้แล้วก็เอาเด้
ตัด
มื้อวานนี้พอดีกิน
ตัดตีนมันไว้ มันจะ
เออ ตัดซ้ำเด้อ ตัดจำเลยเนาะ
ตัดตีนมันออกซื่อๆ นะ
เออ เออ
แล้วอันนี้ยังเป็นตะแกงอยู่
เออ
แล้วเฮาก็ซอยแกง
ก็สุดยอดเลย สุดยอดเลย โอ้ คันมื้อวานนี้ คันบ่ไปมื้อวานนี้ได้ไปตลาดนี้ได้หลายแท้ใดมื้อวานนี้
มันก็บ่สังเกตเบิ่ง
บ่มีคนเห็นเด้ มันเป็นลึกลับเด้ อยู่ป่าเด้ เห็ดก็ได้ ข้าวก็ยากเนาะ <laughs> เอาเบิ่งเนาะ มื้อนี้อาหารของเฮาคือซุปผักอีกแล้ว ซุปผัก อันนี้ผักหญ้าขวยอีกแล้วเนาะ แล้วก็นี่คือตัวกบตัวเขียด น้องบอมบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตอนแต่งกินเนาะ นี่คือตัวกบตัวเขียดที่พวกเฮาไปการหั่น ตัวกบตัวเขียด ตัวจี้นูน ตัวจี้ล้อ อันหยังเฮาผสมใส่กันหมดเลยเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน
ทุกคน
นี่ สองแม่ลูกก็สิประมาณนี้เนาะ หิวๆ โหยๆ <laughs> โอ้ ฮอดโมงกินข้าวละ <laughs> โอเคเนาะทุกคน น้องบอมมากินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แม่ก็กินข้าวไปกินอิ่มแล้วเนาะ นี่ ตอนนี้เฮาก็สิมาซ้อมเห็ดออก ก็จะซ้อมประมาณนี้เนาะ นี่ เอาตีนมันออกเลย อันนี้เป็นแก่ อันนี้มันเห็ดอ่อน เห็ดอ่อนเฮาจะเฮ็ดกินแลงนี่เนาะ
คันแม่นเห็ดอันอื่นน่ะ กินแซ่บ
เห็ดแก่
ขาว เห็ดขาวสิเอาไว้อ้อ เอาไว้อันนั้นก็ได้ แต่ว่าแก่กว่านี้ล่ะ เห็ดอันนี้บ่กินแล้ว มันจะขม
เอาสิตัดอีกเด้อซั่น
แก่กว่านี้
เออ <laughs> โอเคเนาะ เฮาไปสั่งดินบล็อกมื้อนี้ก็ยังมีโชคร้ายแล้วก็ยังมีโชคดีอยู่เนาะ โชคร้ายก็คือไปแล้วก็ฝนตกหำทา อันหำหัวอยู่กลางทาง <laughs> โชคดีก็คือมานำทางก็เห็นเห็ดอยู่กลางทางอีกเนาะ มีแต่อยู่กลางทางกลางทาง <laughs> โอเค เดี๋ยวน้องบอมสิขอตัวซ้อมเห็ดก่อนเนาะ กะคลิปวิดีโอนี้น้องบอมก็บ่มีหยังหลายเนาะ ไปสั่งดินมาแล้วก็ไปเก็บเห็ดมากินแลง ไดเอทคือตัวเองปลูก <laughs> เก็บเห็ดมากินแลง
เอาโชคดีของเฮานี่
ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกเฮาเฮ็ดคลิปนำกันต่อไปเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย แม่ บ๊ายบายเด้อแม่